อยู่กับพวกเราชิปกรุ๊ปชาแนล
ครับ
ผมแบรี่พีแซ
ผมท็อตปีศาจแดงครับ
ก็เดี๋ยวขอพูดต่อถึงอีกทีมหนึ่งที่เป็นเต็งแชมป์นะครับ นั่นก็คืออาลีคู่ร่วมเมืองของคุณทอสปีศาจแดงครับ นั่นก็คือ
แมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ หรือว่าเรือใบสีฟ้านะครับ ยอดทีมในยุคนี้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ครับผม
อ่ะมาดูกันว่าเรือใบสีฟ้าจากเมืองแมนเชสเตอร์ มีเกียรติประวัติอะไรบ้างครับ คุณทอสปีศาจแดง
ครับ ก็ซิตี้เนี่ย เป็นแชมป์ลีกสูงสุดเนี่ยสิบสมัย
ครับผม
เอฟเอ คัพเจ็ดสมัย ลีกคัพแปดสมัย แล้วก็ คอมมูนิตี้ชิลด์เจ็ดสมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยนะครับ แล้วก็คัพวินเนอร์คัพสมัยก่อนอ่ะ อีกหนึ่งสมัยนะ แล้วก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็ฟุตบอลสโมสรโลกอย่างละหนึ่งสมัย
อืม ครับผม ก็เรียกได้ว่ายุคนี้เป็นยุคของเรือใบสีฟ้าก็ว่าได้ เพราะว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วง สิบ ปีหลังเนี่ยแมนซิตี้ก็ได้ไปเยอะมาก
ใช่ครับ ซึ่งเป็นทีมแรกและทีมเดียวเลยนะ ที่สร้างสถิติก็คือเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันตั้งแต่ปีฤดูกาล สองศูนย์สองหนึ่ง ถึง สองศูนย์สองสี่ นะครับสี่ปี
ครับผม ใช่ ถ้าไม่ได้ทีมบางทีมหยุดไว้อาจจะไปไกลกว่านี้นะครับ
อืม ทีมอะไรมันหยุดเขาไว้นะ
นั่นแหละครับ ทีมนี้เก่งด้วยครับผม
<laughs>
<laughs> อ่ะครับสำหรับคำถามต่อไปเสน่ห์ของแมนซิตี้คืออะไรครับ
อืม ถ้าถามผมสำหรับผมก็คือการที่ซิตี้มีโค้ชที่เก่ง
ครับ
อ่ะ คือด้วยแบบสไตล์บอลหรือทรงบอลเนี่ยซิตี้เมื่อก่อนในในมุมมองผมอะไม่มีอะไรนะ เพราะว่าอยู่ประมาณ top สิบเวลาผมดู แต่พอมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อดีตนายกเข้ามาจนยาวมาจนถึงแบบ อ่า เจ้าของสโมสรเปลี่ยนมาเป็นแบบท่านชีคใช่ไหม
อืม
ปุ๊บซิตี้นี่ก็คือเปลี่ยนทุกอย่างเลย แล้วก็มีเป๊ปเข้ามาเนี่ยแหละ
อืม
มันจึงเป็นทีมที่แบบผมบอกว่าผู้จัดการทีมอย่างเป๊ปนี่แหละ
อ่าสำหรับผมนะครับ ทีมนี้คือทีมที่มีความเชื่อสูงมากๆ
อือฮึ
เหมือนเขาเชื่อว่าเขาสามารถทำอะไรทุกอย่างก็ได้อะเป็นทีมที่แบบมีความหวังเต็มเปี่ยมอ่ะอืมซึ่งแน่นอนว่าผู้จัดการทีมก็มีส่วนช่วยเหมือนกัน เพราะว่าเป๊ปอะทำให้ supporter หรือว่าผู้สนับสนุนทีมอะเชื่อว่าเราสามารถทำได้จริงๆ และเขาก็สามารถคว้าทุกแชมป์อืมได้จริงๆ
อืม
อืม
นั่นแหละผมผมก็แบบพอนึกถึงซิตี้ก็คือนึกถึงเป๊ปก่อนเลยผู้สร้างความสำเร็จแล้วก็สร้างฐานแฟนบอลให้คนติดตาม
อือฮึ
ซิตี้ได้เยอะขึ้นจนแบบเมื่อก่อนซิตี้จะมองว่าเป็นทีมแบบกลางตารางอ่ะตอนนี้เป็นทีมใหญ่อ่ะ
ครับแล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างจะสวยงามด้วยนะ
ใช่
ก็สำหรับเด็กๆรุ่นใหม่อ่ะเขาอาจจะแบบเชียร์แมนซิตี้กันเยอะขึ้น
อืม
อืมคำถามต่อไปนะครับผู้จัดการทีมที่ชื่อว่าเป๊ปกัวดิโอลา
ผมไม่มีอะไรจะพูดถึงเขาแล้วเขามีแต่ความเก่งอ่ะเก่งจริงๆเพราะว่าในตอนแรกที่ตอนแรกไม่มองว่าเก่งนะแต่ว่าก่อนที่เขาจะมาคุมซิตี้เขาก็ไปบาเยิร์นบาร์ซ่าซึ่งก็คว้าความสำเร็จมาหมดแล้ว
ครับ อืม
แล้วพอมาทำซิตี้ซึ่งไม่ใช่ทีมใหญ่อ่ะคือถ้ามันอยู่ในแบบ top four อะไรเงี้ยแล้วทำให้ทีมนั้นได้แชมป์อ่ะมันก็แบบเออแต่ว่าเขาอ่ะมาจากซิตี้ที่มันไม่ใช่ top four อ่ะ อาจจะแบบ top six หรือ top สิบอ่ะ
อืม
แล้วมาทำให้แบบโหได้แชมป์โดยเฉพาะแบบสี่สมัยติดสี่ปีติดอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอ่ะ
กับการสร้างทีมใหม่ต่อจากนี้ครับคุณคิดเห็นยังไงเพราะว่านักเตะตัวเก่งๆในยุคสมัยของเขาอะหายไปหลายคนแล้วนะตอนนี้ก็คือเหมือนเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนเลือดเป็น
อืม
generation ใหม่แล้วอะ
ผมว่าก็ยังโหดและน่ากลัวเพราะว่าในในแต่ละตัวที่ในแต่ละปีที่ซิตี้ซื้อมาคือแบบเฮ้ยมันทดแทนได้มันแบบมันมาแล้วมันวูบวาบได้เลยอ่ะมันมันทดแทนได้ดีอ่ะมันไม่เหมือนแบบถ้าเหมือนทีมผมอ่ะซื้อมายังต้องถามตัวเองว่ามันจะต้องเล่นได้ดีไหม
อืม
แต่สำหรับเป๊ปคือซื้อมาแล้วแต่ละตัวแม้ไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์แต่แบบซื้อมาแล้วรู้สึกว่าใช้ได้เลยอ่ะ
อืม
แล้วทำได้ดีอ่ะแล้วระบบเขามันก็ดีอยู่แล้วอ่ะระบบการเล่นเขาอ่ะนักเตะก็เวลาเขาเลือกมารู้สึกว่าตอบโจทย์ได้ดีอ่ะ
ครับ ก็สำหรับผมนะผมก็รู้สึกว่าเขาอะจะต่อยอดได้อย่างแน่นอน
อืม
แต่แค่เขาอาจจะต้องรอจิ๊กซอว์บางตัวที่เขายังหาไม่เจออยู่และที่สำคัญคือเป๊ปมีความเป็นแบบดุดันความเชื่อมั่นในแผนการเล่นของตัวเองค่อนข้างสูงด้วย
อืม
อืม
ความความจริงจังในเกมอ่ะสูงมาก
กับทีมคู่แข่งของซิตี้ทีมแรก
ๆอ่ะหนีไม่พ้นครับ
ร่วมเมืองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็จะบอกว่าไงอ่ะในในยุคสมัยที่ผ่านมาเนี่ยพอเวลามันซิตี้กับแมนยูเจอกันเนี่ยแน่นอนมันเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้มันก็เล่นกันเต็มที่แล้วแหละแล้วอันดับอ่ะมันก็ไม่สนใจหรอกแต่มันสนใจแบบเอ้ยกูชนะมึงมึงชนะกู มันก็มีมีความมันในการแบบเตะระหว่างเมือง
อือฮึ
อืมเพราะว่าแมนแมนยูตอนนี้ก็คืออยู่ในยุคสร้างเพราะนั้นอันดับหรืออะไรเงี้ยก็ระดับทีมก็อาจจะไปพูดกับเขาไม่ได้เต็มปากว่าแบบเออลุ้นแชมป์เหมือนกันแต่แบบซิตี้ในตอนเนี้ยมันคือแบบทีมที่ลุ้นแชมป์อยู่แล้วเพราะนั้นมาเจอคู่ปรับอย่างแมนยูก็เต็มที่ในนัดนั้นไม่ว่าไม่ได้สนเรื่องตารางคะแนน
ครับกับทีมอย่างลิเวอร์พูล
โอ้ยอันนี้มันต้องเอาตายเอ้ย
ผมก็รู้สึกว่ามันต้องเอาตายเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งกันโดยตรงมาแบบเป็นยุคสมัยนี้เลยนะ
<laughs> อืม
ตั้งแต่ที่เป๊ปคุมแมนซิตี้และคล็อปคุมลิเวอร์พูลอะ
อืม
เรียกได้ว่าน่าจะเป็นคู่ปรับอันดับหนึ่ง
ใช่
ของยุคนี้
ใช่คือเหมือนเป็นมวยคู่เอกอะแล้วมันมีความเดือดจริงๆเหมือนกันเพราะว่าซิตี้คือมันไม่ใช่ซิตี้เมื่อก่อนมันคือซิตี้ที่แบบลุ้นแชมป์และลิเวอร์พูลก็อืมแบบท้าชิงตลอดเวลา
อืม อืมซึ่งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะด้วยนะ
อืม
ครับกับ
อาร์เซนอลไหม
อาร์เซนอลก็กำลังพยายามท้าชิงซิตี้อยู่นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเดือดและก็เป็นประเด็นมากขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าแฟนบอลอาร์เซนอลแบบหมั่นไส้ซิตี้ขึ้นทุกปีไหมผมรู้สึกว่าใช่
<laughs> อืม
เพราะว่าอาอาร์เซนอลมักจะแพ้ซิตี้บ่อย
อ่าฮะแล้วมันพอพูดถึงซิตี้มันมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นิดหนึ่งก็คือเป๊ปกวาร์ดิโอลากับอาร์เตต้า
ๆครับ
ตรงจุดนี้คุณว่าไงครับ
ก็ผมมองว่าเป็นคู่แข่งที่รักอะครับเหมือนอารมณ์แบบถ้าเกิดอยากก้าวหน้าบางครั้งลูกศิษย์ก็ต้องเก่งกว่าอาจารย์
อืม
อืมแต่ในขณะเดียวกันคนเป็นอาจารย์ก็ไม่อยากยอมแพ้ลูกศิษย์ในความสัมพันธ์ส่วนตัวผมมองว่าเป๊ปกับอาร์เตต้าค่อนข้างโอเคกันมากๆ
อืม
แต่ในความสัมพันธ์ระหว่างแฟนบอลซิตี้กับแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยผมว่าดุเดือดขึ้นทุกปี
อ่า นะครับก็มันเป็นปกติแหละนอกสนามเราก็ความสัมพันธ์ที่ดีพอในสนามเราก็ใส่กันเต็มที่นะครับคู่แข่งของซิตี้นอกจากแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนี่เขาจะไม่มีคู่แข่งอื่นที่แบบในเมืองหรือแบบคู่ปรับจริงๆเลยเหรอ
อันนี้
นอกจากทีมท้าแชมป์อย่างเดียว
อันนี้ผมก็นึกไม่ออกนะ
อ่า
เออผมยังนึกไม่ออกจริงๆแต่ผมรู้สึกว่าอันดับหนึ่งของเขาก็คือลิเวอร์พูลตอนนี้นะ
อ่าฮะ
รองลงมาก็ทีมคุณแหละแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อ่ะ
อ่ามันมันมีเป็นความเป็นดาร์บี้แมตช์แต่ว่าอย่างลิเวอร์พูลอาร์เซนอลก็คือแบบในทีมลุ้นแชมป์รวมถึงอีกทีมหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดเชลซี
เชลซีผมมองว่าเจอแมนซีมันก็ไม่ได้เดือดอะไรขนาดนั้นนะแต่แค่มันเป็นเกมที่น่าดูอืมแล้วมันก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแล้วก็มีประเด็นที่นัดชิง
อือฮึ อ่าฮะ
แชมเปี้ยนลีกแต่ว่ามันไม่ได้เดือดขนาดนั้นอืมสำหรับ อ่าแนวทางการพัฒนาทีมคุณว่าซิตี้เป็นยังไง
ผมว่าทุกอย่างมันก็ พอเป๊ปเข้ามาคือมันมันดีหมดแล้วอีกอย่างอีกอันหนึ่งในการพัฒนาได้ง่ายคือความรวยของเขาครับคือการซื้อของเขาอันที่สองนอกจากมีทรัพย์ในการซื้อแล้วเนี่ยแมวมองเขาอะผมรู้สึกว่าชอบนะเพราะแบบเอามาแต่ละนักเตะแต่ละคนเอามานี่คือแบบเฮ้ยมันมันว้าวอะมันว้าวจนขนาดแบบโคพาเมอร์อะยังสามารถแบบปล่อยได้เลยแบบทีมมันเต็มขนาดโคพาเมอร์ไม่ได้ลงอะ
ครับ อ่า ครับ
จนโคพาเมอร์บอกต้องมาอยู่เชลซีอะ
ครับ
อืมคือแมวมองของซิตี้แล้วก็การบริหารทีมเขาโอเคอะ
ครับสำหรับผมนะการบริหารทีมของแมนซิตี้อ่ะเป็นขั้นเป็นตอนมาก
อืม
ก็คือผมมองว่าเป็นเบอร์ต้นๆของลีกเลยนะอืมสามารถผลิตดาวรุ่งขึ้นมาป้อนตลาดอังกฤษได้ค่อนข้างดีด้วย
อืม
และก็อาจจะมี
ใช่ดาวรุ่ง
ความความหวังในการแบบเป็นซูเปอร์สตาร์จากสัญชาติอังกฤษอะจากแมนซิตี้เยอะอืม
ใช่เพราะแบบอย่างฟิลโฟเดน
อืม
เออทั้งดาวรุ่งเอยหรือว่าทั้งซื้อมาเนี่ยเป็นทีมที่นักเตะคือมันจะไม่มีอารมณ์เหมือนแนวแมนยูที่แบบจะมียุคของสี่จตุรเทพหรือความเฟอะฟะในการเสียประตูจะไม่ไม่เหมือนแบบได้นักเตะที่ไม่ค่อยมีจังหวะหรือโอกาสในการพลาดง่ายๆอืม
อืม ก็คือ High Quality ตั้งแต่ทีมเยาวชนจนทีมใหญ่จริงๆอะครับ
เออ นะครับเพราะว่าเชียร์นี่เหมือนมีความการันตีได้เลยว่าเจอทีมเล็กก็ชนะเจอทีมใหญ่ก็ไม่แพ้อะ
ครับแล้วก็นักเตะที่เป็นไอคอนนะตอนนี้คุณนึกถึงใครถ้านึกถึงแมนซิตี้
เควินเดอะบอยครับ
เขาไปแล้วอ่ะ
<laughs> เอาตอนนี้เหรอ
ใช่
อืมขอพูดถึงเควินเดอะบอยก่อนแล้วกันเพราะว่าในยุคความสำเร็จของซิตี้อ่ะในความรู้สึกผมชอบเดอะบอยเพราะว่าเวลาเห็นเดอะบอยเล่นอ่ะการจ่าย
อืม
killer pass ของเขาเนี่ยทำให้นึกถึงสมัยผมดูแมนยูกับของสโคอ่ะคือมันแบบมันเจ๋งเหมือนสโคเลยอ่ะหรือมันก็มันเจ๋งกว่าบรูโน่ในทีมผมอีกอ่ะในการจ่ายบอลนะครับ
ครับ
ส่วนในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเป็นถ้าเลยจากเดอะบอยไปก็ต้องเป็นศูนย์หน้าดาวถล่มประตูครับ
ครับ
ฮาแลนด์
ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์
ใช่ครับถ้าชอบตอนนี้ก็ชอบมันเนี่ยแหละเพราะว่าโอ้โหแม่งสุดจริงๆมาฤดูกาลแรกก็ยิงแบบแบบผีจับยัดอะ
ครับ
ไม่น่าเข้าก็เข้าไม่น่ายิงได้ก็ยิงได้อยู่ๆดีๆก็บางทีแม่งก็ได้บอลง่ายๆยิงง่ายๆอย่างเงี้ย
ครับก็สำหรับผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะเพราะว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อ่ะคือผมดูเขาเล่นตั้งแต่ดอร์ทมุนด์ละ
อืม
แต่ว่าฟอร์มที่แมนซิตี้อ่ะมันไม่เหมือนกับที่ดอร์ทมุนด์นะเหมือนซิตี้อ่ะเขาจะโหดกว่าแล้วก็ งานในสนามเขาก็ทำได้อย่างดี ทางบ้านก็เรียบร้อย เป็นเด็กค่อนข้างจะเรียบร้อย
อืม
แต่ก็มีความเกรียน มีความแบบดุดันอยู่ในตัวด้วยเหมือนกัน ก็คือเป็นนักเตะที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กด้วย
อืม
และน่าจะอยู่ช่วยแมนซิตี้อีกนาน
ใช่ครับเพราะว่ายังเด็กแล้วแบบ speed บอลหรือความเป็นศูนย์หน้าคือแบบมันครบเครื่องตั้งแต่ตอนนี้แล้วอะ
ใช่ แล้วเรื่องลอกนอกสนามอีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมไม่ได้กับฮาแลนด์เลยนะ คุณพ่อเขาอ่ะ ก็เคยค้าแข่งอยู่กับแมนซิตี้เหมือนกัน
อือหือ
เหมือนแบบพ่อก็เคยเล่นให้ที่นี่ แล้วลูกก็มาเล่นให้ที่นี่ด้วย ก็น่าจะเป็นของรักของหวงของแมนซิตี้สำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ก็สำหรับแฟนๆแมนซิตี้นะครับ แล้วก็คนที่กำลังจะเชียร์แมนซิตี้นะครับ ก็ทีมนี้เป็นทีมที่ดูสนุกแน่ๆ
อืม
มีความคาดหวังอยู่ตลอดเวลา คุณน่าจะคาดหวังกับทีมนี้ได้แน่ๆ อืม แล้วก็เก่งด้วย
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดจะเชียร์แมนซิตี้เนี่ย คุณสามารถเชียร์ได้แบบเต็มที่เลย ไม่ต้องเคอะเขินใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่ามันลุ้น trophy ได้ชนะก็ลุ้นง่ายไม่ไม่จะไม่รู้สึกแบบเซ็งหรือเสียใจบ่อยๆแน่นอน
ครับผม
นะครับ
ก็ถ้ายังไงอย่าลืมกด Subscribe มาคุยกับพวกเราได้นะครับสำหรับแฟนแมนซิตี้หรือว่าว่าที่แฟนแมนซิตี้นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าในสมัยเนี้ยเอาเด็กๆโอ้เชียร์กันเยอะนะครับแล้วก็คิดว่าวัยรุ่นเราหลายๆคนก็เชียร์อยู่เหมือนกัน
ครับ บางครั้งถ้าว่างไม่รู้จะทำอะไรก็จะดูแมนซิตี้เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นทีมที่มีอะไรให้ศึกษาเยอะมาก
ครับผม อืม
ครับ แล้วเจอกันนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับกับยุคสมัยของแมนซิตี้ณตอนนี้
ครับผมก็เป็นทีมที่น่าเชียร์อีกทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลยเพราะว่าเป็นยุคของการสร้างความสำเร็จมาต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะมีทีมอื่นมาบ้างก็ตาม
ใช่ และดูว่าเขาจะต่อยอดความสำเร็จได้ในฤดูกาลนี้ไหม และที่สำคัญก็คือเขาก็เป็นคู่ปรับกับพวกเราด้วย
นะครับไม่ว่าจะ
arsenal นะครับ กับแมนยูนะครับ
แมน ซึ่งฤดูกาลนี้มันแน่นอนครับ
ครับ ถ้ายังไงเจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับ สวัสดีครับ